การร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอเสมอไปนะ รู้ไหม ไม่เป็นไรของฉัน คือคำโกหกที่เก่งที่สุด เราพูดไม่เป็นไร ทั้งที่ข้างในเจ็บ เราฝืนยิ้มทั้งที่หัวใจมันล้า แต่รู้ไหมคะ การร้องไห้ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอเลย ตรงกันข้ามมันคือสัญญาณว่าเรากำลังยอมรับความจริงของตัวเองอย่างกล้าหาญที่สุด การเข้าใจอารมณ์ของตัวเองคือทักษะสำคัญที่เรียกว่า self-awareness ทักษะนี้จะช่วยให้เรารู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอะไร กำลังเจออะไร และควรดูแลใจตัวเองอย่างไรในช่วงเวลานั้น อารมณ์ของคนเรามีอยู่ สาม ระดับใหญ่ ๆ มีทั้งอารมณ์ด้านบวก อารมณ์ด้านลบ และอารมณ์กลางๆ และภายใต้สิ่งเหล่านี้ก็มีอารมณ์พื้นฐานอีกหลายแบบที่เกิดขึ้นแทบตลอดเวลา แต่วันนี้เราจะมารู้จักกับอารมณ์ปกติ สาม แบบที่ทุกคนต้องเจอเป็นประจำ หนึ่ง. ความสุข เมื่อเรามีความสุข เราอยากยิ้ม อยากหัวเราะ ภาษากายก็ชัดเจนเลยค่ะ ยิ้มกว้าง หัวเราะจริงใจ ถ้าอยากเพิ่ม self-awareness ง่ายๆ ลองยิ้มให้กว้างขึ้นอีกนิด หัวเราะออกมาจริง ๆ ให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความสุขที่กำลังเกิดอยู่ตรงหน้า สอง. ความเศร้าและความเสียใจ เวลาที่ใจมันเจ็บ เราก็อยากร้องไห้ และการร้องไห้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดของร่างกาย เพราะน้ำตาคือการระบาย คือโอกาสให้หัวใจได้พัก อยากร้องไห้ก็ร้องไห้เลยค่ะ ร้องให้มันเต็มที่ไม่ต้องอายใคร สาม. ความโกรธ ความโกรธมักมาพร้อมกับความตึง ความเกรง หูอื้อ หรือบางครั้งก็ความรุนแรงที่เราไม่ตั้งใจ สิ่งสำคัญคืออยู่ห่างจากคนอื่นสักครู่ หยุดร่างกายแล้วหาวิธีปล่อยออกอย่างปลอดภัย จะวิ่ง จะตะโกน จะด่าแบบไม่ออกเสียง จะออกกำลังกาย หรือจะขัดส้วมก็ยังได้ค่ะ เอาวิธีที่ช่วยให้คุณปล่อยอารมณ์ออกมา โดยไม่ทำร้ายใคร รวมถึงตัวเอง ทุกครั้งที่มีความรู้สึกเกิดขึ้น ให้รับรู้และยอมรับมันอย่างจริงใจ อย่าฝืน อย่ากดทับ เพราะทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้นล้วนเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ ยอมให้หัวใจได้เป็นตัวมันเองบ้างก็ไม่ผิดอะไรเลย อย่าอายที่เจ็บแล้วร้องไห้ อย่าอายเวลาที่หัวเราะดัง ๆ อย่าอายเวลาที่ตัวเองโกรธจนต้องปล่อยพลังออกมา และอย่าอายที่จะรักตัวเอง เพราะถ้าเรากดทุกอย่างไว้ข้างใน มันจะกลายเป็นความเครียดแบบที่เราไม่รู้ตัว และนั่นแหละอันตรายที่สุด สุดท้ายนี้อยากให้คุณจำไว้ว่า น้ำตาไม่ได้ลดคุณค่าใครทั้งนั้น มันมีแต่ทำให้คุณจริงขึ้น แข็งแรงขึ้น และชัดเจนขึ้นว่าหัวใจของคุณต้องการอะไร และจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ คนที่กล้าร้องไห้ เข้มแข็งกว่าใครหลายคนบนโลกนี้เยอะมากเลยล่ะ